นุ๊ก สุทธิดาทนไม่ไหว หลายคนนั้นรู้จักกันเป็นอย่างดีค่ะสำหรับนักร้องสาวร่างเล็กสุดฮอตในยุค เก้าสิบ อย่างสาวนุ๊ก สุทธิดา ณ อยุธยา มีเพลงฮิตอย่างมากมายค่ะ อย่างเพลง ถอนสายบัว รอได้ไหม แค่ไม่รัก เรียกได้ว่านาทีนี้ไม่มีใครไม่รู้จักเธออย่างแน่นอน จากนั้นเธอก็มีโอกาสเล่นภาพยนตร์หลายต่อหลายเรื่องค่ะ เรื่องแรกก็คือโลกทั้งใบให้นายคนเดียว ประกบคู่กันกับสมชายเข็มกลัด และปราโมทแสงสอนต้องบอกเลยนะคะว่าจากภาพยนตร์เรื่องดังกล่าวทำให้ผู้คนรู้จักสาวนุ๊ก สุทธิดากันมากขึ้น และเธอก็โด่งดังในยุคนั้นมากๆ ทำเอาหลายคนตกอกตกใจอย่างมากค่ะ เมื่อทางด้านสาวนุ๊ก สุทธิดา ณ อยุธยา เธอต้องเข้ารับการผ่าตัดไทรอยด์ซึ่งเป็นผลกระทบต่อเส้นเสียงอีกด้วย แต่ทว่าทำเอาหลายคนตกอกตกใจไปตามๆกันค่ะ เมื่อทางด้านสาวนุ๊กเธอได้ออกมาบอกว่าตรวจพบมะเร็งต่อมน้ำเหลืองในร่างกายอีกด้วย ทำเอาแฟนคลับแห่เป็นห่วงกันเพียบ และก่อนหน้านั้นทางด้านสาวนุ๊กเองเธอได้ออกมาโพสต์ภาพตัวเองในชุดของโรงพยาบาลค่ะ พร้อมกับระบุข้อความเอาไว้ว่าการรักษาขั้นที่สองทานเคมีบำบัดอย่าตกใจไปนะ สบายดีมากๆ ร่าเริงเบอร์สิบ แต่ตอนนี้ขอพักผ่อนก่อนนะคะ ไม่ได้มึนเคมีแต่อิ่มมากค่ะ เพราะว่าเรานั้นไม่หยุดทานอะไรเลยตั้งแต่เวลาเที่ยงไปจนถึงห้าโมง และเดี๋ยวเราจะทำรีวิวห้องตะกั่วให้ได้ชมกันนะคะ เวลาต่อมาผู้จัดการส่วนตัวของสาวนุ๊กได้ออกมาเผยถึงอาการว่า ตอนนี้ตรวจพบเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลือง ก็ต้องใช้เคมีบำบัดค่ะ ซึ่งอาการตอนนี้ก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ไม่ค่อยได้กิน ผะอืดผะอม อาเจียนอยู่ตลอด โดยทางด้านสาวนุ๊กเองก็ได้ออกจากโรงพยาบาลแล้วค่ะ และต้องพักฟื้นรักษาตัวอยู่กับเพื่อนสนิทอย่างโกธีรศักดิ์ เพราะร่างกายนั้นยังมีสารอยู่ ยังไม่อยากให้ใกล้ลูกๆ เริ่มจากกินได้ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็กินข้าวไม่ค่อยลงสักเท่าไหร่ งานนี้ทางด้านเพื่อนสนิทอย่างฮาน่าก็ได้ไปเยี่ยมพร้อมระบุข้อความเอาไว้ว่า ออกจากโรงพยาบาลมาพักฟื้นแล้วนะจ๊ะ ทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดี อาการดีขึ้นเรื่อยๆ ไม่ต้องเป็นห่วงนะ ทุกคนส่งกำลังใจให้พี่นุ๊กให้หายไปไวด้วย ทางทีมงานก็ต้องขออวยพรให้สาวนุ๊กนั้นหายไวๆด้วยเช่นเดียวกันละค่ะ